สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาต่อกันที่สามรัฐนะคะวันนี้ วันนี้เราจะมาต่อกันที่สามรัฐนะคะ สามรัฐค่ะ สามรัฐก็หนึ่ง เยอรมันค่ะ สองรัสเซียค่ะ สาม อังกฤษนะคะ นะคะตามนี้เลยสิบบนค่ะ สิบบนสามรัฐนะคะ สามรัฐหนึ่งเก้า ศูนย์หก สามนะคะ ฟันเม็ดเดียว หนึ่งสอง หนึ่งเก้า ฟันเม็ดเดียวหกศูนย์ค่ะ หกศูนย์กันกับหัวก็เป็นเก้าศูนย์นะคะ เดี๋ยวเจาะให้นะคะเจาะให้ก็ หกศูนย์เก้าศูนย์นะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะคะ สามเก้าสามหกค่ะ ตามนี้เลยค่ะสามรัฐนะคะ เม็ดเดียวหกศูนย์เลยค่ะตัวนี้ สายรูดก็รูดได้เลยนะคะหกกับศูนย์นะคะ ถ้าจะให้ฟันเราก็ฟันหกนะคะ ฟันหกเด่นนะคะรองศูนย์นะคะฟันหกค่ะ เรามาดูกันหลังหวยออกนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดนนะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะคะ นะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ขอให้ติดตามกันไปนานๆค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย